โอเคค่ะ ตอนนี้ช่างเจี๊ยบทำไล่เฉดจบไปข้างหนึ่งแล้ว แต่ยังไม่ได้ลูกค้าเลือกความเข้มนะคะ อันนี้ช่างเจี๊ยบถ่ายดูก่อนว่า สีที่พอดีนะคะ ความเข้มที่พอดีจะประมาณนี้นะคะนะคะ มองจากด้านข้างฝั่งนี้นะคะ เห็นไหม จะเข้มพอดีนะคะ จะสวยพอดีแบบว่าไม่ไม่เยอะเกินไป เราลองปิดไฟนิดนึงนะ เดี๋ยวเราปิดไฟดู แล้วมาดูแบบ ประมาณเนี้ย เห็นไหมความเข้มด้านข้าง ช่างเจี๊ยบไล่เฉดพอดี แล้วก็ด้านด้านบนเนี่ยค่ะ ด้านบนก็คือจะเห็นเหมือนแบบ มีความเข้มที่พอดีนะคะอ่ะเปิดไฟเลยค่ะ ไม่เป็นไร โอเค ก็คือเนี่ยค่ะ ตอนไฟเปิดก็คือเห็นชัดแบบนี้เลยนะคะ ความเข้มก็จะเห็นประมาณนี้ ด้านด้านหน้าจะเห็นเฉดอ่อนใช่ไหมคะ อ่อนแล้วก็มาไล่เข้มขึ้นนะคะ ตรงฝั่งนี้ก็คือยังไม่ได้ทำทุกคนก็จะเห็นชัดเลยว่าเนี่ยค่ะเว้าเอ็มที่ไม่มีผมกับตรงที่ผมบางนะช่างจะต้องเก็บหมดนี่เลย ให้ประมาณเนี้ย อันนี้หมดเวลาไปประมาณชั่วโมงกว่าๆนะข้างเดียวด้านบนนะคะ ตอนนี้ก็คือเนี่ยค่ะ ออกมาสวยประมาณนี้ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทายาชาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเนี่ยค่ะสีเนี่ยก็คือยาชา ช่างเจี๊ยบปาดยาชาออกแล้ว แล้วเราก็มาเก็บขอบตามที่เรากั้นเส้นไว้เลยวันนี้เป็นงาน SMP นะคะ พี่ลูกค้าขอข้างหน้าไม่ต้องตัดคมนะคะ เพราะว่าร้านเราไม่เน้นคมแบบตัดจนเป็นกรอบนะคะ ให้ดูสวยฟุ้งที่พอดีนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พี่ลูกค้ามีเว้าเอ็มเห็นไหมคะ เดี๋ยวเราเก็บให้กรอบหน้าเปลี่ยน ก็คือทรงนี้ก็คือเก็บเว้าเอ็มไปด้วย กรอบหน้าเปลี่ยนด้านบนความบางไล่เข้มให้ลูกค้าดูว่าชอบเข้มประมาณไหนเลือกได้นะคะ ความเข้ม ส่วนกรอบหน้าประมาณด้านนอกเนี่ยยังไงต้องอ่อนอยู่แล้ว อ่อนกว่าด้านในประมาณนึงเสร็จแล้วความเข้มจากด้านในเนี่ยให้พี่ลูกค้าเลือกอีกทีว่าเราอยากได้เข้มประมาณไหนลูกค้าเลือกได้หมดเลยนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ทำงาน SMP เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นงานแบบเห็นไหมคะว่ามีเป็นเม็ดสีเล็กๆนะคะ ฝังไปลงบนลงผิวศีรษะที่มีความผมบางหรือว่าเห็นหนังศีรษะเยอะเว้าเอ็มส่วนนี้นะคะ ที่ไม่มีผมก็จะดูเหมือนมีตอผมขึ้นมาเป็นแบบ ผสมกับผมจริงคือสวยมากๆนะคะทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็เป็นเงาแสงนะคะ แสงไฟ เวลาช่างเจี๊ยบเอ่อเอียงตัวถ่ายเนี่ย แสงก็จะเข้าแบบซ้ายขวาประมาณเนี้ย เราสังเกตด้านล่างกันแล้วกันเนาะ ตอนแรกที่มีความบางนะ curve ด้านข้างนะคะ ช่างเจี๊ยบเก็บต่อกับผมจริงตรงนี้ แล้วก็ด้านบนที่มีความขาวนะคะ หนังศีรษะเยอะ ตอนนี้เห็นแบบนี้เลยค่ะ แน่นเนียนมากๆ แล้วก็ด้านล่างเห็นละเอียดอย่างนี้นะคะ เป็นแบบปลายเข็มที่เล็กมากๆนะคะ เนียนเน้นเนียนละเอียดเน้นใช้ทำเวลาหลายชั่วโมงนะคะ ที่ร้านจะทำอย่างน้อยก็ สามถึงสี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะคะ สำหรับเคสประมาณนี้ อันนี้ด้านบนอย่างเดียว กับ curve ด้านหน้า ปิดเว้าเอ็มด้านหน้าเขาเรียกว่าช่วงบนนะคะ หน้าผากถึงกระหม่อมด้านบน แล้วก็ curve ด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็ จะแบ่งส่วนทำเป็นแบบเป็นเป็นสองสามส่วนอะไรประมาณนี้ตอนนี้ก็คือเสร็จไปแล้วหนึ่งหนึ่งส่วนด้านบนนะคะเนี่ยค่ะการเห็นใกล้ๆก็คือแน่นนะคะเนียนอย่างนี้เลยเห็นสวยแบบ อันนี้คือสวยจริงๆเห็นตรงนี้ไหมคะที่เจี๊ยบชี้ก็คือตรงปลายนิ้วเนี่ยคือเป็นส่วนด้านหลังตรงขวัญนะคะจะมีส่วนด้านหลังของขวัญอีกเล็กน้อยนะคะเคสนี้จะไม่มากนะคะด้านหลังขวัญเล็กน้อยอันนี้เป็นหนึ่งส่วนบนนะคะหนึ่งส่วนบนถ้าเกิดมีข้างหลังก็คือนับต่อจากขวัญตรงนี้ไปด้านหลังว่ามีกี่ส่วนก็คือหมายถึงว่าเท่ากับส่วนหน้าไหมหรือครึ่งหนึ่งของส่วนหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามาดูกันอีกทีนะคะก็คือจะประเมินตามระยะความกว้างของพื้นผิวศีรษะนะคะเพราะฉะนั้นต้องส่งภาพมาประเมินเนาะลองดูกันนะตอนนี้ก็คือสวยมากๆเลย
รีบแบบมากเลยเพราะหนูว่าแต่ง